เกมดีเกมถูกต้อง Ghoststeam Shop เท่านั้น มีทั้ง Steam และ Origin สามารถเติม Steam Wallet ได้ด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีกันท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผม WopLastNighTV ฮะจะมาเล่น Cookie Run อันใหม่นะครับ เดี๋ยวรอโหลด รออุ๊ยลืมเปิดเอฟเฟกต์เลย ต้องเปิดเอฟเฟกต์ก่อน เดี๋ยวนะใจเย็น แป๊บหนึ่งชอบลืมเดี๋ยวนี้ชอบลืมเปิดเอฟเฟกต์ไม่รู้เป็นโรคอะไร นะ ได้แล้วได้แล้วโอเค <laughs> อาจจะ กด F11 ไม่ได้นะ ค้าง ไม่ต้องขึ้นมา อะไรวะ จับคริสตัลหนึ่งอัน ของขวัญ30เรามี นางฟ้าครับรอบนี้เรามีนางฟ้า ดูดิมีตัวอะไรอัปเดตว่าวะ โอ้มีคุกกี้เดวิล คุกกี้จิ้งจอก จิ้งจอกนี่มีนานแล้วมั้ยอ๋อนี่ไง มีพ่อมดกับเทพธิดาเพิ่มมา โล่แม่เหล็ก อะไรวะเนี่ย รับคริสตัลอะไรไม่รู้ นี่ก็ซื้อได้แล้วอ้าวแล้วทำไมเลเวล1อ๋อซื้อได้แล้วซื้อได้แล้ว เราเล่นอันนี้อยู่ฮะที่รถนางฟ้า ไหนดูซิมีใคร โอ้โหเป็นร้อยเลยเหรอวะเนี่ย เดี๋ยว จดหมายอะไร16นะ กินขนมรอ มีสมบัติใหม่5อย่างมาแล้ว ทำไมเลื่อนไม่ลง อ่าฮะ โอเคฮะ เอาละมาเรามาเริ่มกันดีกว่า ได้หรอวะโอ้งั้นเรามาเสี่ยงกันก่อนเล่นแล้วกัน
เงียนเว้ยเงียน
ใครแม่งเขียนชักว่าว จังไรมากอ้าวไปวิ่งผลัดไว้เฮ้ย เยี่ยม เออ ตั้งวิ่งผลัดไว้กับใคร คุกกี้รถซอมบี้ ก็โอเคได้อยู่ ไป เอามาเริ่มกันเลยฮะ อุ้ย อันนี้ฟรีอันนี้ฟรี กดไม่ให้หมดอ่ะเอาดิ ไปครับ โชคดีจะอยู่กับเราจริงเหรอ กำลังเตรียมตัวหนี โดด แววแวว มุดมุดมุด ทำไมดนตรีมันเบาๆจังวะ โอ้โหเมื่อกี้ไม่ทันแม่เหล็กอุ้ยเกือบล่วง ดูดซะดูดดูดดูด อมแล้วดูดอมแล้วดูด ไฟติดไฟติดไฟติดไฟ ลืมไปว่ามันชนได้นี่หว่าด่านนี้มันด่านอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ชนแม่งเลย นี่มันอะไรวะซากกบหรือซากตัวเฮ่อะไรวะเนี่ยเฮ้ยซากตัวเฮ่มา โดดไปครับกระโดดสองชั้น ก้ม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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันแดกมันแดกได้ด้วยระวังโดนแดกครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ ด่านใหม่นี่มันแปลกๆเอาไว้เฮ้ย นี่ ลูดลูดเฮ้ยเฮ้ยอู้หู อู้อู้อย่ามือซอมบี้เหรอ มือศพมือศพ นี่มุดมุดมุด กระโดดกระโดดเป็นจังหวะ ฮึบ ก้ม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  เฮ้ยมึงจะดึงอะไร อย่า โอ้ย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 นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ มากูไม่กลัวแล้วกูตัวใหญ่ <laughs> มุดมุด โดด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  เอ้ยจะแชทอะไรตอนนี้อย่าเพิ่งแชท เยี่ยมได้โบนัส จำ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 ไปเลย ดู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  หมดหมด เฮ้ยตัวอ้าวหมดแล้วเวรกรรม เฮ้ยเกือบกดผิด เกือบกดผิดยังไงครับยังไง ด่านใหม่ก็โอนะสวยดีเฮ้ยตัว S ได้แล้วตัวเลยได้มาตัวเดียวเอง โอ้โหอย่าติดกันขนาดนี้ จะกระตุกอะไรวะ อุ้ยอุ้ยมอบโอ้โหเกือบโดน เฮ้ยเฮ้ย ได้2อันแล้วเว้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย มึงจะ ยาโอ้ยาโอ้โหโอ้โหโอ้โห อ้าว เกือบตายครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ ผมตกไปแล้วดีลูกโป่งมันดึงผมขึ้นมาทัน ทีนี้ก็โบนัสได้พอดี เยี่ยม ไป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  go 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 เอ้ยไม่ถึงไม่ถึง ไปไปไป โอ้โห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  โอ้โหนี่อะไรวะเนี่ยตัวอะไรนะโอ้โหตัวอะไรเยอะแยะหมดเลยหมอบหมอบอย่างเดียวครับหมอบอย่างเดียวจังหวะนี้นะฮะกระโดดกระโดดแล้วหมอบแม่งอย่างเดียวนั่นแหละ เอาดิเอาดิ โอ้โหเต็มหน้าเลยเอ้ยเอ้ยกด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  ไหลสไลด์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 เฮ้ยเราเล่นเป็นล้านแล้วเหรอวะเนี่ยไม่รู้ตัวเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โหโอ้โหโอ้โหเต็มหน้าเลย จังหวะนี้ จังหวะนี้ อี ได้หัวใจครับได้หัวใจเรียบร้อยเฮ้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 ย เฮ้ยโอ้ตาย อ้าวเกิดใหม่ได้อีกเกิดใหม่ได้อีกแล้วยังไงครับ กระโดดกระโดดอึ๊บ อ้าว <laughs> มึงก็ตายโอ้ มึงก็ตายจังเลยเว้ย เก็บอ้าวอีกอันสุดท้ายไม่เก็บไม่ทัน แอลตายอ่ะ โอ้ยโอ้ยอย่าโอ้ ล้านสี่แล้วท่านผู้ชม โพสต์บนไทม์ไลน์ไปด้วยเลยแล้วกัน ชนะ92คนนะครับ คะแนนของขวัญ184ไม่ต้องโอ้อวดหรอกมันจะมีปุ่มนี้ทำไมวะไม่เข้าใจ อะไรอ่ะได้เลเวลเพิ่มด้วย เป็นเลเวล8นะครับ ตอนนี้เรา ปลดล็อกคุกกี้รสครีมอะไรก็ไม่รู้ อยู่อันดับที่65นะครับเพื่อนเขาได้เล่นกันได้เป็นล้านเลย ไหนดูอันดับหนึ่งดิ มึงเล่นได้เท่าไหร่วะ อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งดูสิ โอ้โห โอ้ my god มึงเล่นได้ตั้งไงตั้ง20 ล้าน ก็เป็นว่าขอ เดี๋ยวขอดูก่อนตัวใหม่ไหนตัวใหม่ กดล็อกคุกกี้อะไรนะ อันไหนวะ อันไหนวะ ลองเลื่อนไปดูสิ อันไหนอะ ที่รถ อ๋อตัวนี้ที่ปลดนะ ก็ โอเคก็เป็นว่าก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมถ้าชอบก็กดไลค์อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย
อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ